สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับผมเจ้าชายเกษตรเจ้าชายตำหงเอกชนะชุติยนนท์กับรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเอง ทางสถานีโทรทัศน์ช่องนี้ เวลาเดียวกันนี้เป็นประจำอย่าลืมสโลแกนนะครับ มีกินมีใช้ อยู่ได้ด้วยมันสมองและ สองมือของตัวเองนะครับวันนี้เจ้าชายพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่ อำเภอคลองขลุงครับตำบลท่ามะเขืออยู่ที่ สวน เขียวหวานบ้านหนองจอกตรงนี้นะฮะจังหวัดกำแพงเพชรนะ ท่านใดที่อยากจะ สอบถามเพิ่มเติมอยากจะแนะนำอยากจะติชมอยากจะเสนอแนะ หมายเลขนี้นะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด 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 สี่ ศูนย์ ผมอยู่กับแม่ฮวย แล้วก็คุณพ่อสมคิด เดี๋ยวเราจะลงเรือพร้อมๆกันไปดูสวน ส้มเขียวหวานครับตามมาครับ แม่สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า
คุณแม่ฮวยนามสกุลแก้ว
แก้วปรารถนา
แก้วปรารถนา คุณพ่อสมคิดแก้วปรารถนานะฮะเอาตามลงมา มาลงเรือด้วยกัน เราลงเรือแบบนี้เลยนะพ่อนะครับ มา พ่อลงทีหลังเหรอ พ่อลงก่อนมั้งผมลงสบายนะ ให้พ่อลงก่อน
เขา เตียเขาก็เป็นเรือ
เอาเหรอโอ้โหเนี่ย
ไม่ว่าวันเดียวเดียวนะนี่ก็เป็นเรือ
เขา เขาสอนจระเข้ว่ายน้ำไหมเนี่ย
ก็ได้แล้วสิ
เอาเนี่ยอ่ะ
เตียเดี๋ยวก็ไม่เป็นเรือสิกันมั้งเนี่ยกงไปเลยเตียกงไปเลย
ครับ อ้าวนี่แม่กำลังไป
แล้วไปขอบไปขอบ
จะลงมาหรือไหม
เออ
ลงมาเปล่า
ของน้ำมาสิ
เหรอ
อ่าเดี๋ยวจะเอาคนเขาลงเรือด้วยนะอยู่ในเรือด้วย
แม่ท่านผู้ชม ลงมาบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมครับผม
เออ
อยากจะร้องเพลงให้ฟังเลยนะ
ลองสิ
พายเรือลอยลำมาตามชายคลอง
เออ
ทิวทัศน์น่ามอง
เออ
อยู่ริมสองฝั่ง สบตา สาวน้อยรอยช้าง เธอสวยจังนั่งอยู่ริมฝั่งคลอง วิ่งโลดเด็กๆกระโดดโลดเต้น โดดน้ำเล่นน้ำกระจายเป็นฟอง นี่เรือแม่ค้านี่เรือหาปลาหน้ามองพวกนี้ไม่อยากจ้อง สงสัยท้องไม่ดี แม่บรรยากาศสุดยอดครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพายเรือดูส้มเขียวหวานเนี่ยนะฮะนี่ส้มเขียวหวานนะครับ
เนี่ยมีลูกด้วยเนี่ยห้อยเนี่ย
โอ้ดกมากดกมากนี่ท่านผู้ชมครับเห็นไหม
เนี่ย เออ
สวยงามมาก โน่นนายท้ายเรือนะครับของพันท้ายนรสิงห์นะฮะคุณพ่อสมคิดนะครับ ดูเนี่ยฮะ นี่นายท้ายเรือเนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วครับแม่เนี่ยลูกพวกนี้
กี่เดือนนะ อาเตีย
เจ็ดเดือนนะ
อ่า
อันนี้เจ็ดเดือนแล้วเหรอแม่
อ่า ลูกใหญ่ๆนะ
ครับลูกใหญ่ๆอ่ะเจ็ดเดือนแล้วโอ้แม่ฝั่งนี้มันดกนะ
ลูกเล็กไม่ใช่อ่าอ่า อ่า
ดูดิ
อันนี้เขียวหวาน
อันนี้เขียวหวาน
อ่าฝั่งนี้เขียวดำเนิน
นี่เขียว ครับ นี่บางมดนะครับ
อ่า
บางมดแต่ว่าตอนนี้อยู่คลองขลุงนะครับ นะฮะนี่ดูสิ สวยงามมาก ของเราทั้งหมด ยี่สิบไร่เลยแม่
ยี่สิบกว่าไร่
ยี่สิบกว่าไร่
เขียวดำเนินสิบไร่เขียวหวานสิบไร่
โอ้ เราใส่ใจขนาดไหนแม่สำหรับส้มเขียวหวานเนี่ย
ใส่ใจขนาดไหนก็ถึงเวลาก็ฉีดยาถึงเวลาตากตากแล้วก็ใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวนะแม่พอเราปลูกไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
เราต้องดูแล
ต้อง
ใบดูแลโคนก่อนหรืออะไรก่อน
ใช่ใช่โคนก็
เอาโคนนี่
ก็ตั้งโคนทั้งยอดแหละกลัวมัน มันกลัวหนอน
กลัวหนอน
กลัวแมลง
ครับ
อ่า
อืม
ทั้งโคนทั้งยอดแหละแต่ก็นานฉีดบ่อยหน่อย
ครับ
เพราะต้นมันเล็ก
อืม ครับ
อ่า
ประมาณเดือนหนึ่งได้ไหมเดือนละครั้งได้ไหมแม่
อ่าเดือนละครั้งต้นเล็กอืม
เดือนละครั้ง ครับ อ่าแล้วคนนี้อ่ะคนนี้ไม่ได้ลงเรือกับเขาเนี่ยเดินเดินทำอะไรเนี่ย
<laughs> ธรรมดามันจะลงนะเนี่ยแปลกหน้าสิ
แม่ไม่รับลงเรือด้วยเหรอคนนี้ โอ้นี่ลูกนี่นี่ไอ้นี่
<laughs> เออ
นี่ก็จะได้เก็บแล้วแม่นี่ลูกเนี่ย
อ่าอะไรลูกใหญ่นั่นแหละ
ลูกใหญ่แล้วเนี่ยก็จะได้เก็บแล้วเนี่ย
อ่า อ่า เนี่ยเนี่ยสิ่งเนี้ยดกเนี่ย
อย่างอย่างฝนตกชุ่มๆนี่โอ้โหนี่ดกพ่อนี่โอ้โหนี่ดกมากนี่ท่านผู้ชมครับดูดิ
ใบเมยไม่มี
ใบไม่มีเลยมีแต่ลูก เฮ้พ่ออย่างฝนตกๆนี่มันมีผลกับส้มเขียวหวานหรอไหม
ไม่ไม่หรอก
ไม่มีผลเหรอ
ไม่มีอะไร
เขาชอบน้ำใช่ไหม อืม โอ้โหลูกสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้แม่ทางนี้ทางนี้นี่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยเอาทำไม พ่อรับรับเขาลงด้วยไหมพ่อรับเขาลงด้วยดีกว่าพ่อ
เอาลงเร็วๆสิ
มามานี่เลยตามมาตามมาเร็ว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 
เอาแล้วไม่โดดด้วยนะเอา
อ่าแม่ต้องเอาเรือไปรับเขาแล้วอะไรเนี่ย
เอา
คนเนี้ย
เอาลงเอาลงเอาลงมา
เอาลงมาลุกลงมาเร็ว
มาเร็ว ไม่ลง
เอาลงมาเร็วเร็วเร็วลงมา
กลัวนะเนี่ยเขากลัวธรรมดามันลงมานอนแล้ว
เหรอ
อ่า
เอาลงมาดิ
ธรรมดาไม่เดินไม่ลงน้ำมาเนี่ย
เอามามาคนเฝ้าสวนส้มมาลงมาเร็วเร็ว
อ่า
พ่อต้องรอหน่อยพ่อพ่อ
เออมาคุยหนูอีก
พ่อรอเขาหน่อย
ถ้ามันไม่ลงมันก็ไม่ลงถ้ามันลงนี่มันโดดปุ๊บลงเลย
เหรอ เหรอ
อ่า
เอามาเร็วเร็วลงมาลงมาเขาชื่ออะไรแม่
เอาลงเอาลงตรงนี้ว่างแล้วเอาลง
เอาลงมาเร็วลงมาลงมาว่างแล้วลงมา
โดดเลย
โดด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 ลงมาเร็วนี่นี่ลงมาลงมาลุกลงมา
โดดดิ เอ๊ะยังจะแปลกอีกนะ
เอาลงมาลุกลงมานี่ เร็วเร็วเร็วลงมาลุกมามาอันนี้
อ่ะตาม
เอาเร็ว
เร็ว
เร็วเร็วเร็วลงมา
แปลก
โอ้เขารอคุณคนเดียวนี่เรือลำนี้
แปลกไม่ลง
เอาลงมาลุกลงมาเร็วเร็วเร็วลงมาลงมาลุกมาลงมา
ไม่ยอมลงอีกอืม
โอ้โหนี่ลูกใหญ่มาก ทางนี้เป็นเขียวอะไร
เขียวว่าเขียวน้ำเนิน
แล้วทางนี้ล่ะครับแม่
เขียวหวาน
เขียวหวานแม่ไปทางเขียวไหนก่อน
จะไปไหนก่อนล่ะ
เอาเขียวหวานเราดีกว่าแม่ไป
เอาเขียวหวานใช่ไหม
เขียวหวานเรา ในนี้มีปลาเยอะไหมนี่แม่
เลี้ยงไว้ซื้อปล่อย
โอ
ก็หลายห้มื่นอยู่
ส่วนส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรครับแม่
ปลาตะเพียนจะเยอะหน่อย
โอ้ปลาตะเพียน
ปลา
กินอร่อยนะแม่
มันเนื้อมันยังไงไม่รู้งวดนี้เนื้อมันเร็วๆอ่ะ
อ๋อมันไม่แน่นเท่าไหร่
เออตกขึ้นตกขึ้นมากินแล้วมันไม่อร่อย
มันเป็น มันเป็นเพราะน้ำหรือเปล่า
ไม่รู้
น่าจะเป็นเพราะน้ำนะ
ทุกทีเนื้อมันจะแข็งแข็ง
ครับ
มันอร่อย
ทีนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูฝั่งเขียวบางมดก่อนอันนี้เขาเรียกว่าเขียวหวาน
อ่ะ
นะฮะถ้าทางนู้นมัน
เขียวดำเนิน
เขียวดำเนินก็เป็นเขียวหวานทางดำเนินอีกอันหนึ่ง
อ่า
นะครับแต่รู้สึก
เข้าคลองนี้ก็ได้
ดกขนาดนี้นี่แม่ยังไม่พอใจอีก
เข้าคลองนี้ก็ได้
ไม่ดก
เข้าร่องนี้แล้วพ่อนะท่านผู้ชมหันไปดูนี่ร่องนี้นี่ไอ้คอกเพียบเลยเนี่ย เห็นไหมไอ้คอกเพียบเลยเนี่ยเห็นไหม
<laughs>
หมดไอ้คอกเพียบเลย แม่ให้ผมเป็นคนพายดีไหม
มาเถอะ
เหรอ
อ่าไม่เป็นไรเรื่อยๆ
เหรอ
ไม่ต้องรีบร้อนนะ ไม่ได้รีบร้อนไม่เหนื่อย เสียปะ โอ้เสียจริงด้วย
ไหนลองลองลอง
แมงวันทองมันเจาะลูก
อันนี้แมงโอ
แมงวันท้องมัน
ยอันนี้แมงวันทองมาเยี่ยมเนี่ยแม่
เออใช่สิ
แล้วเราแก้ยังไงตัวเนี้ย
อ่าแก้ยังไงโอ้โหเมื่อก่อนนี้ก็โอ้โหแก้น่าดูเลย
เราต้องรีบเก็บหนีมัน
อ๋อ
เออ
วิธีแก้ก็คือต้องรีบเก็บหนีมัน
อ่า อ่าอ่า
โอ้พ่อคำตอบดีมากเลยครับพ่อ ท่านผู้ชมครับ
แหม
สำหรับพ่อสมคิดบอกว่าวิธีแก้แมงวันทองนะเราต้องรีบเก็บหนีมัน ก่อนที่มันจะมาล่อของเรา นะฮะ
ไอ้คลองนู้นเลยเออ
หอมมาก ส้มเขียวหวาน
เออ
เข้าร่องไหนนี่พ่อ
เผื่อจะมีร่มลงล่งมั่งมาล่องทึบๆเนี่ย
ลองนี้ก็หนึ่งนะ
ร่องนี้ใช่ไหม
ลงไหน เอาล่องไหน
ลองนี้ก็ได้
เออล่องนั้นแหละเออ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 ไป
เอาร่องนี้ร่องนี้นะท่านผู้ชมครับ ผมชิม
เดี๋ยวจะถอดหน้าถอดหลังแล้วถอดหน้ากันเลยไปนู่นเดี๋ยวทางนี้เข้าเออทางนี้เข้า
ชิม ครับ
ค้ำก็ค้ำเองนะเนี่ยไม่ได้จ้างนะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้จ้างใครเลยเหรอ
อะค้ำเองนะเนี่ย จ้างเขามันไม่ถูกใจ
อู้แม่ดกมากเลยเนี่ย
แต่จ้างเขามัน
ท่านผู้ชมดูดิดกมาก
ไม่ถูกใจเรา
จ้างก็แพงแล้วก็ไม่ถูกใจเราอีก
แพงเราไม่ถูกใจขี้เกียจชี้นิ้วบอกเขา
อืม
ไม่อร่อยเนาะไม่บางวันทองมันเจาะอะ
แมงแมงวันมันเล่นไปก่อนแม่
ไม่อร่อย <laughs> เดี๋ยวดูลงลงไปตรงนี้
เดี๋ยวเราดูลูกใหม่
อ่า
ดูดิดกมากครับท่านผู้ชมครับ
อ่าอ่าอ่า
ดกมากดกมาก
อ่า
ดกมากเลย
ไปเรื่อยๆอืม นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งอย่างเนี้ยแกงเกอร์
ครับ ส้มเขียวหวานนี่ส่วนใหญ่มันจะเจอพวกโรคแคนเกอร์ป่ะแม่
เออใช่
แล้วแม่แก้ยังไงอะ
เนี่ยใบเบยมันเป็นนะเนี่ย
แคนเกอร์แม่แก้ยังไง
ก็ใช้อะไรอะผงผงเขาเรียกผงอะไรผงฉันจะเรียกผงเขียวอะ
Copper
เออ
พ่อเขาเขาเขาเรียกผงอะไร
copper ไฮดรอกไซด์
อ๋อ copper hydroxide เอาพ่อนี่สุกๆนี่ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
เอ้ยเอ้ยนั่นโอ้ดีว่าตาดีฉันก็ไม่เห็นนะเนี่ยเออเออกินได้กินได้อย่างนั้นอ่ะเออรู้จักจะสองสามลูกก็นะ
เอาชิมเลยนี่ชิมเลยโอ้ โอ้ยแม่เป็น
เออ
สี่ห้าลูกเลยแม่
เออเก็บมาเลย
โอ้ตื่นเต้นเลยนี่
เออมันหลงมันหลงเก็บมาเลยอืมนึกก็นึกก็จะไม่มีให้กินซะแล้ว
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเจ้าชายเก็บลูกนี้ก่อน
เออ เออ เก็บเลยเก็บเลยอืม
นี่เลย
ได้กี่ลูก
นี่ที่พ่อเก็บเนี่ย
ได้กี่ลูก
ได้ประมาณกี่ลูกได้สี่ลูกแม่
เออแหม
นี่
ยังได้กินนั้นเนี่ย
เห็นไหมได้กินเลยเนี่ย
ยังมีไง
ครับ
อ่ะอ่ะ
เอาวางไว้นี้
เออค่อยๆถอดูเรื่อยไหมอืม
เราเรากลัวมันหล่นเราจะเก็บยังไง
เออ เออ
เก็บไปใกล้ๆพ่อดีกว่า
เออ
คนนั้นจะเอาไปกินไหมเนี่ยคนนั้นเอาไปกินไหม
ไม่กินหรอก
เหรอ
อ่า
ไม่นี่
อ่าอ่าวางไว้นะ สงสัยจะไม่แดดลูก
ดกมากตรงนี้ดกมาก แม่อย่างอย่างเราฉีดพ่นเนี่ยเราฉีดยังไงแม่
อ่ะก็
เอารถเอาเอาเรือนี้ฉีดเนี่ย
เอาเรือยืนในเรือ
อยู่ในเรือก็ดึงน้ำจากข้างล่างนี่ฉีดเลยใช่ไหมแม่
ไม่ไม่ได้มีลำในเรือฉีดยามันมีลำแล้วก็พ่วงเออพ่วงไปแล้วเราก็ใช้มือเนี่ยแหวกเนี้ย
อ๋อมันมันมันมาฉีดออกสองข้าง ครับ ครับ อืม
สองฝั่งสองคน
สองคนอ๋อครับ
อ่าแล้วก็เข็นเรือคนหนึ่ง
ครับ
อืม เข็นเรือยาคนหนึ่ง
ครับอย่างอย่างอย่างเวลาฉีดเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนอะแม่
ก็ครึ่งวันน่ะ
โอ้โห สองเรื่องเหมือนกันนะ
สิบไร่อ่ะครึ่งวันน่ะ
ค่ายาเนี่ยที่เราดูแลส้มเขียวหวานนี่เดือนเดือนนึงมันตกเท่าไหร่แม่
เออ อู้หลายตังค์อยู่
มันเอาเรื่องนะ
ถ้าถ้าครึ่งเดือนฉีดทีนึงก็หลายตังค์อยู่นะ
โอ้โห
เออธรรมดาก็ครึ่งเดือนฉีดทีนึง
ครับ
อ่า
อืม
แล้วเพี้ยมันเกิดนี่เราก็ต้องฉีดบ่อยหน่อย
พ่อจอดนะพวกนี้สวยมากเลย
เนาะ อ่า
อ่ะเราขึ้นไปดูหน่อยแป๊บนึง
อ่า
ดูท่านผู้ชมครับดูพวงนี้นะ
อ่า
นี่
วงในก็น่าทายจังเลย
เห็นไหม ดกมากดกมากแต่แต่แม่ยังไม่พอใจอีก
ยังไม่พอใจ
นนท่านผู้ชมดูหน้าแม่ดิแม่บอกยังไม่พอใจเลย มันต้องดกขนาดไหนแม่มันถึงจะพอใจ
มันมันต้องดกเต็มต้น
เหรอ
ทุกกิ่งนั่นนะมันถึงจะเรียกว่าดก
อ๋ออย่างอย่างผู้ถือนี่ถือว่ายังไม่ดกเหรอ
ยังไม่ดก
โอ
ไม่มันเป็นกิ่งกิ่ง
้ อ๋ออันนี้มันเป็นจริงๆ
อ่า
จริงๆเวลาดกเนี่ยมันต้องเป็นยังไง
ใช่มันต้องเป็นพืชเดียวกันไปเลยอย่างนั้นส้มหน้าปีเงี้ยโอ้โหดก
ครับ มันต้องเป็นพวงแบบนี้
นะ ใช่
ทั้งหมด ทุกกิ่ง นะครับ
หน้าเก็บ
น่าเก็บอย่างนี้นะฮะเอาท่านผู้ชมครับรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองกับผมเจ้าชายเกษตรเจ้าชายตำหงเอกชนะชุติยนนท์นะครับแล้วก็คุณพ่อสมคิด นะฮะนามสกุลอะไรครับพ่อ
แก้วปรารถนา
คุณพ่อสมคิดนามสกุลแก้วปรารถนาสวนส้มอะไรครับชื่อสวนเรา
ไม่มีอะ
ไม่มีอยู่บ้านไหน
บ้านหนองจอก
ตำบล
ท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง
อำเภอคลองขลุง
จังหวัดกำแพงเพชร
ครับแล้วคุณแม่คุณแม่
อ่ะ
เอาท่านผู้ชมไปดูหน้าคุณแม่ก่อน
อ่ะว่า
นะฮะ เอา คุณแม่ฮวย
จะว่าอ่าอ่า
แก้วปรารถนา
ใช่แก้วปรารถนา
เบอร์โทรศัพท์อะไรครับแม่
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสี่หกสองศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
อืมนะเบอร์อยู่หน้าจอเนี่ยนะฮะ
อ่า
เอาท่านผู้ชมกลับมาทางนี้
อ่า
มาหาเจ้าชายมาหาเจ้าชาย อ่า เอาละเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองของเราเราจะพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งนะครับ อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะว่าเรายังอยู่ในร่องสวนนี้ถึงเปลี่ยนไปก็ไปไหนไม่ได้หรอกครับยังติดเรืออยู่นะฮะพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ คาวากิรถไฟฟ้าพลังงานโซลาร์เซลล์ไม่ต้องเติมน้ำมันประหยัดพลังงาน กับแผงโซลาร์เซลล์จัดเต็มจ่ายครั้งเดียวประหยัดไปตลอด แบตเตอรี่เต็มวิ่งได้สูงสุดถึงแปดสิบกิโลเมตร วิ่งกลางแดดชาร์จในตัวเพิ่มได้สบายทั้งวัน มอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ แบตเตอรี่ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ ทำความเร็วสูง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนได้เยอะ ขนได้หนัก ขนได้คุ้ม ตอบโจทย์การทำงาน การใช้งานอย่างครบรูปแบบ ขับขี่ง่าย ดีไซน์สวย มาแล้ววันนี้ตอบโจทย์พี่น้องการเกษตรหรือกิจการที่ต้องการมองหารถไฟฟ้าอเนกประสงค์กับรถไฟฟ้าคาวากิที่พร้อมมาเป็นตัวช่วยประหยัดกับพลังงานสะอาดจากธรรมชาติจากแสงอาทิตย์อย่างโซลาร์เซลล์ที่คุณจ่ายแค่ครั้งเดียวแต่ใช้งานได้ยาวๆจะขนหนักจะขนเบา เอาไปลุยที่ไหนก็ได้เอาอยู่วันนี้พิเศษไม่ต้องจ่ายแพงกว่าเพราะเราให้คุณจ่ายเพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นรีบโทรด่วนมีจำนวนจำกัด เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองกับผมเจ้าชายเกษตรเจ้าชายตำบะหุงเอกชนะชุติยนนท์นะครับเบอร์โทรศัพท์ไว้ติชมแนะนำและก็เสนอแนะเจ้าชายยินดีรับฟังทุกคำแนะนำครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด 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 สี่ ศูนย์นะครับจำสโลแกนเราไว้ด้วยนะฮะมีกินมีใช้ ต้องอยู่ได้ด้วยสมองกับสองมือของเรา
อ่า
และเราก็จะเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขันหรือว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ ผมยังอยู่ในสวนส้มเขียวหวานบางมด ส้มเขียวหวาน ดำเนิน ของคุณแม่ฮวยกับคุณพ่อสมคิดครับลงเรือต่อคุณพ่อครับ แล้วเราเราจะไปลุย ดำเนินต่อ หรือจะไปลุย
เออ
บางมดต่อ
ไป
ถ้าไปเขียนดำเนินก็ไปแล้ว
เออไปเขียวน้ำเงินก็ได้
เพราะว่าอันนี้เราเราให้เห็นเขียว
เดี๋ยวอ้อม เออเขียวหวาน
เขียวหวานของเราแล้วทีนี้เราจะออกไปเขียวดำเนิน
อ่า อ่า
ไปดูเขียวดำเนินกัน
อ่าไป
ครับไป
อ่าไป
พ่อให้ผมพายได้นะ
เอา
ไม่เป็นไร
เหรอ
เตียนั่งก็ได้เตียนั่งทอก็ได้
เตี่ยมานั่งดีกว่าผมยืนดีกว่ามาเตี่ยมา
เออ
มามาเตี่ยมามาผมขับเอง
แล้วนั่งเถอะนั่งเถอะอื
ยืนตรงนั้นก็ได้
ผมขับเอง
ม
อะไรนะ
ยืนตรงนั้นก็ได้ครับ
อ่ะ
เออในกินตรงนั้นแหละ
ถ้างั้นเตี่ยเตี่ยขับเลยงั้นเตี่ยขับเรือ
เออเออเออ
ให้เตี่ยขับเรือ
เอาถอยไง
แม่เอาไงถอยหรือยังไงครับแม่
จะถอยเหรอ
ไปหลังทางนี้ใกล้กว่า
เออไปไปจะเข้าทางนู้น
ถอยใกล้กว่าถ้าไปนู่นเราจะไปวนอีกรอบหนึ่ง
เออใกล้เราต้องไปวนข้างบ้าน
อันนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยแม่
ฮะ
เนี่ย
โอ้ผู้ชายจ้ะ
ผู้ชายคนนี้ไม่ช่วยอะไรเลยนะลงเรือแล้ว
ไม่ช่วยเลย
เออ
ช่วยมาเป็นเพื่อนอย่างเดียววันวันหนึ่ง
เออ ช่วยตะเวนเข้าสวนส้ม
เนี่ย เขาขี้เกียจเดินเขาก็จะลงเรือนอนอย่างนี้แหละ
เลี้ยงไม่เสียข้าวสุกนะ
แล้วก็คนอื่นก็ไม่ไปด้วยนะ
ครับ
เนี่ยถ้าท่านลงมามันลงมาเนี่ย
อืม ยัง
อืม
ถือว่าเลี้ยงไม่เสียข้าวสุกนะแม่นะ
อ่า
อย่างน้อยๆก็มาเฝ้าสวนให้ได้
ตามมาบางทีก็มา บางทีก็มาขุดหนู
โอ้
ไล่หนูไม่ทันอีก
เอา
ถ้าหนูลงน้ำเอาไม่ได้
อ่าเพราะเขาตัวใหญ่กว่าหนูไง
แล้วถ้าหนูปีนต้นส้มก็เอาไม่ได้อีก
อ่า
ก็ไปเห่าอยู่นั่นแหละ
ครับ
เออ
อย่างน้อยก็ข่มขู่ได้ละ
อ่า
ครับ ตอนนี้เรือของเรากำลังจะออก ทางฝั่งดำเนินสะดวกแล้วนะครับตอนนี้เรายังอยู่บางมดอยู่นะฮะเพราะนี่คือส้มเขียวหวานบางมดทีนี้เราจะไปออก
อ่า เดี๋ยวดำเนิน
ดำเนินสะดวก อันนี้เราไม่ได้อยู่กำแพงเพชรเลยฮะเราอยู่ดำเนินสะดวกเลยครับเอาเลย
เดี๋ยวคนดูเข้าใจว่าอยู่ดำเนินอีกนะเนี่ย
ครับ ครับ อ่าเราเราชิมเขียวหวานบางมดเราก่อน
เออ ลูกนั้นให้ปลาไปเลยนั่นน่ะ เคลียร์ให้ปลาไปเลยนั่นน่ะ
ปลากินส้มเหรอแม่
โอ้โห กินเกลี้ยงไม่เหลือเลย
เปลือกมันกินด้วยป่ะ
มัน มันไม่กินนะเปลือกอ่ะ
เหรอ
เออมันกินแต่เนื้อ
มันกินแต่เนื้อเหรอ
แกไอ้มันเนี่ยโหมันตอดกันจุ๊บจับ
เอาเอาโอ้เอาเลยแม่เอานี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาให้เอาให้ปลาให้ดูนะ
อ๋อไม่เป็นไร เออเออ
เห็นไหม เออ
ถ้าแกะงั้นมันจะจมนะถ้าถ้าไปถ้า
เอาไปทั้งลูกมันไม่จมใช่ไหมอ้าวอย่างนี้
ถ้าปล่อยเออใช่ไม่จมมันจะลอย
ครับ ครับ
นั่นน่ะเห็นไหม
อ่าปลากินไปด้วยคนกินไปด้วยอ่ะ
เออมันก็จะตอดนั่นน่ะ อืม
แม่อันนี้
ฮะ
อันนี้หวานอันนี้หวานอร่อย
หวานเหรอเอาแล้วถ้าลูกดีไม่เสียมันก็จะหวานสิ
อืม อืม อันนี้หวานไหม
<laughs> นานๆจะเจอลงสักที
ครับ
ไม่ค่อยจะมีลง
ฮัลโหลสวัสดีครับ จากไหนครับ ท่านผู้ชมครับผมกำลังรับโทรศัพท์อยู่ในรายการเลยนะครับท่านผู้ชมครับขณะที่พายเรืออยู่ในสวนส้มตอนนี้นะฮะ จากไหนครับ หนึ่งไหนเนาะ พี่หนึ่งนักพากย์ชาลีแชปปินหรือเปล่าครับเนี่ย เอาฟังเสียงฟังเสียงหน่อยให้ท่านผู้ชมหน่อยครับตอนนี้อยู่ในรายการพายเรืออยู่ในสวนส้มพากย์เสียงชาลีแชปปินให้ภาษาอีสานบ้านเรานะให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับเอา
เดี๋ยววันนี้พี่น้องดิสิไปใส่ไปรับบักส้มเขาเป็นบักสู
<laughs>
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าประพฤติเด้อ
โอ้ยอย่าเด้อ
อะไรกันบุ
โอ้คิดถึงมากครับพี่หนึ่งครับตอนนี้ยังอยู่ในรายการแล้วก็กำลังอพอจบรายการแล้วผมโทรกลับนะครับพี่หนึ่งครับ ท่านผู้ชม
ครับผมครับผม
ท่าน ท่านผู้ชมบอกจำเสียงได้แล้วชาลีแชปปินเนี่ย หอยบักน้อยๆนี่ตีก้อนต่อซะได้นี่นะฮะ <laughs> ก็จำได้แล้วเนี่ย อ้าวท่านผู้ชมครับ คุณคำนึงยงชัย นักพากย์เสียงภาษาอีสานนะฮะก็หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็น หนังจีนภาคภาษาอีสานหนังฝรั่งหนังอะไรต่างๆเป็นนักพากย์หนังกลางแปลงแล้วก็เป็นนักพากย์สารคดีหลายเรื่องอย่างเช่นสารคดีของเจ้าชายเนี่ย ครูบัวไขครูชนัยกับชาติมาเกิด แล้วก็กินแตงโม แล้วตายแล้วกลับชาติมาเกิด
เออ
ก็หลายเรื่องที่ผมให้ใส่เสียงบรรยายในสารคดีที่เจ้าชายกำกับไว้นี่นะฮะ อ่ะ
ก็คง
เราผ่านมาที่นี้แล้วครับท่านผู้ชมครับ
ตรงไหนวะ
นี่เราถึงดำเนินนะฮะแม่ถึงดำเนินยัง
ถึงแล้วดำเนิน
นี่ดำเนินดำเนินเอาดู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 นี่นี่นี่ฝั่งดำเนินนี่ครับถึงดำเนินสะดวกแล้วนะ
อันนี้ดำเนิน
ดำเนินสะดวกนี่คือคือเขียวหวานนะครับท่านผู้ชมครับ
เออ
ไม่ใช่ราชบุรีนะครับ <laughs> นี่เป็นไงเป็นไงสวนนี้สุดยอด
เออ
เห็นไหม
ยังมัน
โอ้แม่ เล็กๆนี่ถ้า
เออ
ถ้าเขาออกมาเต็มๆนี้นะแม่นะเนี่ย
อ่า
โอ้โหแม่ชุดนี้ชุดนี้แม่ได้หลายตังค์เลยเนี่ย
อุ้ย ปีนั้นดกกว่านี้โอ้โห
เหรอ นี่นี่ฝั่งนี้ดูดินี่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินไล่ลงมาเลยครับท่านผู้ชมครับเนี่ยมาดูเนี่ยฮะ
เออ อ่ะ
เห็นไหมฮะเนี่ย
ยังไม่ได้ค้ำไงเนี่ย
นี่ เออยังไม่ได้ค้ำ
เออยังไม่ได้ค้ำ
แล้วก็ไม่จ้างคนค้ำด้วยนะแม่นะ
นะ ค้ำเองก็เดี๋ยวฉีดยาฉีดอะไรเสร็จ
ค้ำไม่ถูกใจอีก
เออเสร็จแล้วค่อยค้ำ
นะฮะ ครับโอ้โหนี่แม่ คือข้อสังเกตนะท่านผู้ชม
อ่ะ
เอาแม่จอดตรงนี้นะเราจะให้ดูข้อสังเกตนะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ข้อสังเกตระหว่างส้มเขียวหวานบางมดกับส้มเขียวหวานของ ดำเนินสะดวกนี่นะครับ ใบ จะแตกต่างกัน
เออใบเล็กนะ
ใบเล็กอันนี้จะใบเล็กนะครับ
อ่าอ่า
และก็ลักษณะลำต้นก็คล้ายกันอยู่แต่แตกต่างกันตรงที่ว่า
ต้นก็เตี้ยกว่ากัน
เขาจะเตี้ยกว่ากันนะฮะนี่ข้อสังเกตเลยนะแม่
อ่าต้นเตี้ย
นะฮะนี่ท่านผู้ชมดูนะเนี่ยเห็นไหม
เออต้นเตี้ยกว่ากัน
ต้นเตี้ยกว่ากันใบเล็กกว่ากัน
ถ้าถ้าถ้าเนี่ยมันเตี้ยเห็นไหมน่ะเก็บ
ครับฐานเขาฐานเขาเตี้ย
เก็บยาก
เก็บยากเนี่ยนี่เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูเนี่ยเดี๋ยวทำ
เก็บยาก
เจ้าชายจะให้ดูนะครับ
เออ
เห็นไหมเนี่ย ฐานเขาเตี้ยกว่าของ
มันไม่สูง
ของ บางมดนะครับนี่เห็นไหมฐานเขาเตี้ยแค่นี้
อืม
นี่คือของดำเนินสะดวกนะครับ
เออเออ
เห็นไหมฮะ และใบนี่ครับท่านผู้ชมครับมันจะเล็กกว่ากันเยอะ
ของเขาของกลางมันเก็บง่าย
ครับเห็นไหมเนี่ยใบเนี่ย เห็นไหม นี่ นี่นี่ใบจะเล็กกว่ากันเยอะเห็นไหม
แล้วถ้ามันดกมันดกน่าดูเลยนะ
โอ้นี่ถ้ามันดกนี่
ดก
อย่างกับมะนาวเลยนะแม่นี่นะ
ดกกว่านี้เยอะ
เหรอ
อ่า
นี่
ปีนั้นมันดกนะไม้นี่ก็ค้ำแล้วมันหักลงมากองก็ดินเลย
ครับ
ต้องเก็บนอนเก็บนั่งเก็บกันอยู่งั้นแหละ
อือหือ
ปีนั้นไหลคันมาก
มันหักลงมาถึงพื้นเลยเหรอแม่
แต่ก็โลโลละสิบบาท
อ๋อ
ให้มันดกก็ยังดีโลสิบบาทอ่ะ
ก็ยังได้ตังค์นะแม่นะ
อ่าก็ยังได้ตังค์มั่ง
ครับ
ถ้าโลสิบบาทถ้ามันดก ดกหวานขึ้นข้างบนที่ขึ้นข้างบน
นี่เตียครับ
อาเจเก็บถึงปะ ถึงมันสองลูกหรอกแม่ฉันบนอยู่เชียวพอดีเจอพอดี
นี่เตียอีกลูกหนึ่ง
เออริมนี้ลูกเออสองลูก
นี่ครับ
เออถึงไหมถึงไหม เออเออเออแป๊บแป๊บแป๊บ
มามาเตียมา
อ้าวแล้วจะขึ้นทำไมล่ะเนี่ย
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมชิมไอ้
เออ
ไอ้ส้มเขียวหวานไปแล้วเที่ยวนี้ดำเนินนะเนี่ย
เกี่ยวเออเออ อันอันเนี้ยจะหวานดีนะ
อันนี้หวานกว่าแล้วแม่
ฉันว่ามันหวานกว่านะอันเนี้ย ปีนั้นก็ขายดีนะต้องปีปีไหนว่าเว้นมาปีใช่ไหมเจ๊ เออเว้นมาปีนึงอ่ะโอ้มีแต่คนเข้าเขียวดำเนินเนี่ย
อืม
มีแต่แม่ค้าเข้า มันดก
แม่นี้หวานเจี๊ยบเลย
อ่าหวานเนี่ย เอาของเรามันยังหวานจืดๆเขียวหวาน
อันนี้หวานเจี๊ยบเลยนะ
อืมอืม ยอมรับว่าเขียวว่าเขียวว่าดำเนินเนี่ยหวานอืม
อันนี้ของดำเนิน อันนี้บางมด
เออนาซีเขาผิดกัน
นะดูสีผิดกันเลยนะ
เออ
อันนี้จะหวานเจี๊ยบ
เออ
อันนี้หวานอมเปรี้ยว
เออ
นะฮะแตกต่างกัน
เออ เออ
โอ้ได้ได้ชิมแบบสดๆแบบนี้
อ่า อร่อยนะอันเนี้ย แก
เขาบอกเวลากินส้มเนี่ยนะฮะ
อ่า
ไอ้ใยมันอย่าทิ้งนะครับ
ได้ อ่า
เพราะว่าใยตัวนี้มันเป็นกากอาหารไปทำช่วยในเรื่องของการระบาย
อืม อืม
เม็ดน้อยแม่
เม็ดน้อย
อันนี้เม็ดน้อยมาก
อ่าอ่า ลงยากกว่าไอ้นี่ <laughs> ไม่ค่อยจะมีลง
ทีนี้ อันนี้เป็นของ บางมด
อ่าหวานผิดกัน
อย่างที่แม่บอกเลยรสชาติมันต่างกัน
หวานผิดกัน
ครับ
แล้วสีก็ผิดกัน
นู่นท่านผู้ชมข้างหน้านู่น เป็นร่องสวยมากครับท่านผู้ชมครับหันไปดู
อ่ะหันมาเลย
เอาแม่คุยไปเลย
อ่ะ
คุยกับท่านผู้ชมเลย ระหว่างระหว่างบางมดกับ
อ่า
เอ่อ ดำเนินนี่อันไหนดูแลง่ายยากง่ายกว่ากันครับแม่
เหมือนกัน
อืม
ดูแลเหมือนกัน
ครับ
อ่า
ดูแลยากแต่รุ่นความยากความง่ายเท่ากันหมดเลย
เท่ากันแต่นู่นมันจะฉีดยากกว่าหน่อยแต่นี่ต้นมันเตี้ยไง
โอ้ ครับ
อันนั้นสูง
อืม
เออ อันนั้นต้นลำมันสูง
ครับ
ยอดสูงกว่ากันอันนี้ฉีดง่าย
แต่อันนี้ต้นมันเตี้ยไง
อ่าฉีดง่าย
ท้องดำเนินครับ
ใช่
แต่ทางนี้รู้สึกว่า เอ่อ
อ่า
เวลาเก็บเนี่ย
เก็บ
จะเก็บยาก
เก็บยากเพราะมันเล็กอยู่ดี
จะเก็บยากกว่า
เรามันเล็ก
ส้มเขียวบางมดนะ
เรามันเล็ก
ร่องมันเล็กเลยแม่อ๋อ
อ่าต้องอยู่ในเรือเก็บมั่ง
ครับ
อืม
เอาแล้วคนนั้นลงไปทำไมอ่ะนะ โน่น
เขาขึ้นเขาไม่เขาลงเรือ
แต้ม แต้ม
เขาไม่
ลงไปทำไมอ่ะลงมาที่
อ้าวนี่สองลูก
อ้าวนี่ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ
อ่ะ อันนี้สองลูกอ่ะเก็บเลยเก็บเลย
แม่ นี่ไง
อ่ะเก็บเลยเก็บเลยอ่ะ
โอ้โหแม่ให้แม่ให้เราเก็บเลยเนี่ยสองลูกเนี่ย
เก็บเลยเก็บเลย
มาแม่มาเสร็จผมเสร็จเจ้าชาย
นานๆจะเจอลงสักทีนึง
มันยังหลงมาให้เก็บเนี่ย
อ่าถ้ามาต้มหน้าปีจะได้กินเยอะนะ เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยส่งตลาดทั้งปีเลยเนี่ย
โอ้
เราไม่
ยังอย่างนี้แม่อย่าง
ไปคัดไปคัดเราก็ไม่เห็น
อย่างของเราเนี่ยเรามีโรงคัด
นะมีสิคนซื้อ ต้องไปจ้างเขาคัด
อืมต้องไปจ้างเขาคัดอันนี้เรามั่นใจ
มีมีลงคัดใช่มั่นใจ
แต่อย่างเราไปอย่าง
เอ่อตก
ปลายทาง
ตกลงราคาเลยเบอร์นั้นเท่านั้นเบอร์นี้เท่านี้แล้วแล้วแต่ตามเบอร์เลย
ครับ
แล้วก็ไปคัดดูเอาได้เท่าไหร่ก็ ว่าไปอย่าง
เพราะว่าแม่ปล่อยไหลลงตะแกรงปุ๊บมันก็หล่นใส่ตะกร้าเบอร์
อ่า อ่า
A เบอร์ B
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเราไปคัดปลายทางเก็บรวมเนี่ยเราเราไม่รู้
เขาส่งเงินอย่างเดียว
แล้วเราก็ไม่รู้ว่า
<laughs> แล้ว คันหนึ่งจะได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยเขาต้องรวม
เบอร์ A อาจจะบอกเป็น B ก็ได้นะ
เราก็ไม่รู้เราไม่ได้โทษ
อันนี้เราไม่ได้ว่ากันนะ เราไม่ได้โทษนะแต่เราเราไม่เห็นไง
เออเรา
เราไม่เห็นไงท่านผู้ชมครับเราไม่เห็นนะแม่นะ
เออ
อันนี้เราเล่าสู่กันฟังนะ
ใช่
เล่าสู่กันฟัง
เออเราสู่กันฟัง
ครับ ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองนะครับ ก็พาท่านผู้ชมล่องเรือใน สวน
ส่วนในคลองในคลอง
ในคลอง ในคลองอะไรแม่ส้มอะไรเนี่ย
คลองส่งน้ำเพราะไอ้นี่ไงส้มเขียวดำเนินไง
ส้มเขียวดำเนินนะครับ
อ่าอ่าหายที่แช่น้ำด้วย
เราอยู่กับคุณแม่ แก้ว
แก้วปรารถนา
นามสกุล
แก้วปรารถนา
อ่าคุณคุณแม่ฮวยแก้วปรารถนา
อ่า อ่า
แล้วก็คุณพ่อสมคิดปรารถนานะครับเบอร์โทรศัพท์อะไรนะแม่
ศูนย์แปดสี่หกสองศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
อ่าเบอร์โทรอยู่หน้าจอนะครับติดต่อสอบถามมาได้สำหรับวันนี้เกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองเนี่ยหมดเวลาแล้วนะครับขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมผมเจ้าชายเกษตรเจ้าชายตำมะหุงเอกชนะชุติยนนท์สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับแม่
จ้า <laughs>